มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้าสวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เขามารับชมมาเด้อค่ะเด้อ กินขนมจีนยั่วๆก่อนไปทำงาน <laughs> มื้อนี้เริ่มงานแล้วเด้อหยุดไป2 มื้อแล้ว ไป2 วันต้องไปลุยงานต่อนะคะ เมื่อวานนี้กินบ่ได้เฮ็ดคลิป น้องสาวนิวบอกว่าเฮ็ดคลิปกินให้เบิ่งดูลูกพี่เห็นว่ามาเด้อนิว <laughs> จัดให้แล้วนะจ๊ะ <laughs> มาพี่น้อง ผักก็มีอหย่างอ่ะเม็ดปกฐินผักอีตูสวนหน้าต่างมาเด้อเฒ่าคุยกับพ่อเฒ่าไปพร้อมพี่น้อง ลูกชิ้นป่าเอา <laughs> ปิดไปไหนแล้วบุ มันก็เสร็จแกกับมี แบบเม็ดกับมีเพราะว่า เพื่อนเขามีต้นแล้วเขาแกะมาให้พี่น้องจ้าเอามาให้ใส่ช่องแข็งไว้ดีๆงั้นเขามา ละลายน้ำออกดีคือเก่า เม็ดเขียวปื้อคือเก่า ปีกไก่ ย่างปีกไก่เตาไฟฟ้าไปถ่าลูกมือเลี้ยง มือเลี้ยงเขาอ่ะ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง <laughs> เอา เฮ็ดไปสไตล์ง่ายๆพี่น้องเอาไปถึกอย่างมัน
นะมันเป็นอะไรกู
ถึงแน่ก็นั่นติ
เสียไปถึงแค่เดียวกันได้
มาพี่น้องมา ผู้หนึ่งอยู่ไทยผู้หนึ่งฝรั่งเศส เวลาบ่ค่อยตรงกัน กินไปเฮ็ดคลิปไปตัดสไตล์ง่ายๆบ้านๆ ยังให้เงี้ยปลาเตี่ย
อืม
ต้องไปเงี้ยปลาพี่น้อง แล้วมาวนน้ำสวนเรา สอนให้แต่ปูพี่น้องเอ้ยให้แต่ปูออก <laughs> หาดอกเพาะแกง แกงใส่บวบพอดีละบวบกับเป็นไง อยู่บ้านเขาแบบเศรษฐกิจพอเพียง หากินนู้นน้ำสวนก็ได้แล้วพี่น้อง เพราะว่า ฝนตกเนี่ย เปิดน้ำสปริงเกอร์เนี่ยดินมันก็ซุ่มมันก็ออก ว้าว อาหารป่า กลับไปบ้านนี่ไปตาปลาขายอยู่พี่น้อง มาอุดหนุนเลยเด้อ <laughs> ปลานิลปลาในเยอะแยะ ลงทุนไปหลายล้านแล้ว <laughs> ร้านจีบ <laughs> นั่นบ่เถาะ ร้านหยังหัวร้าน แซ่บ ผักกระถินอยู่สวนข่อยก็หลายพี่น้องเอ้ย 6-7 ต้นพุ่นล่ะ กินทันบ่บุข่อยยังบางคนมักกินผักกระถินอยู่ ชิมปีกไก่ย่างนี่ปัง ชิมปีกไก่นะพี่น้อง ปีกไก่ก็อร่อย สุกดีมากเลย ง่ายๆอบเตาไฟฟ้า น้ำมันออกเบิด ใบของ แบบ ฝรั่งเศสฮ้อนพี่น้องเลย ตื่นมาฮ้อนรถ กันญี่ปุ่นมาอีกแล้ว กลางเดือนอุจิกลางเดือน8นี่สิเสาฮ้อนบ่บุ แต่ว่าอาทิตย์นี้ฮ้อนทั้งอาทิตย์เลยจ้ะ ครับ อร่อย
ซื้อดังเรดาร์มาใส่ปลาใส่นกอย่างซุมนี้บ่นะครับ ลาบกันนะ
<laughs> ว่าไปแล้ว โอ้พี่น้องจ้า แซ่บๆเพื่อกิน ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะพี่น้องจ๋าไปแล้วบาย ฝากกินฝากเต็มตัวทั้งนั้น คุยกับผู้เฒ่าข้าวก่อน บายค่ะไปขอบคุณค่ะ